วันนี้ได้ติดตามข่าวการประชุม จี บี ซี ที่ประเทศมาเลเซียค่ะ หวังว่าผลการเจรจาครั้งนี้ ระหว่างไทยกับกัมพูชา ผลออกมาออกมาดีค่ะ ชาวบ้านทุกคนอยากกลับบ้านแล้ว และมาอยู่ที่นี่นานแล้วค่ะ
วันนี้ก็ได้ติดตามข่าวการประชุม จี บี ซี ในวันที่เจ็ดนะคะ ก็อยากให้เป็นไปในทิศทางที่ดีการสู้รบจะได้จบลงค่ะ เพราะว่าพวกเราก็อยากกลับบ้านแล้ว ตอนนี้ก็เดือดร้อนกันเยอะอะค่ะ ไม่ได้ทำมาหากินอะไรเลย